แต่ละมือแต่ละเดชีวิตเรามีอยู่สองอย่าง หนึ่ง นั่งเก็งเลข บ่ว่าสิเป็นเลขไทย เลขลาว เลขฮานอย
อ๋อ
ความหวังเล็กๆน้อยๆของเรา สอง แต่งคำคมให้ผู้สาวฟัง เช่น
หิวข้าวก็ไลน์แมนถ้าอยากได้แฟนก็ไลน์มา
อีกจักดอกแน่
ขับรถได้ถูกเลนชัดเจนให้ถูกคน
ช่วงนี้ชีวิตเรามีแต่เรื่องแต่เล่าให้ทุกข์ใจ ตกเล่าก็เลยตัดสินใจ ไปหาหมอดู เพื่อจะดูชะตาชีวิตของเจ้าของ
โอ้พึ่งหมอดูซะแล้ว
เว้าถึงแม่หมอ
แม่หมอ
แม่หมอคนนี้ เป็นคนที่ดูดวงแม่นแม่นแม่นที่สุดในโจกโลกนี้
เบิ่งเพิ่นก็ฮู้เลย
เพิ่นมีชื่อว่า หมีมาเลาะ
ฮะ หมีมาละ
หมอมะลิค่ะ
โอ้ หมอมาลีหมีมาละโอ้
โอ้ยเนาะช่วงนี้รู้สึกว่าลูกค้าไม่มาเลย ทั้งๆที่ดูแม่นโดยเฉพาะความรักนะคะ
อ่า
ใครมีปัญหาเรื่องความรักมาหาหมอมะลินะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรัดคิวให้นะคะคุณตุ๊กติ๊กกับคุณนุ๊กนิกนะคะ
อ่าแม่หมออยู่ปะครับนี่
เสียงใครเนาะ
โอ้
พ่อใหญ่ที่ไหนเนาะ
ย พ่อใหญ่อยู่ใส่เออน่าจะตายหมดเนี่ย
โอ้เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้ยครับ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 อืม
เป็นอะไรถึงได้มาหาหมอดู ดูหน้าดูตาก็ปกติอยู่นะแต่งตึงเนี่ยนี่ใช้ครีมอีหยังนอ เซรั่มอะไรนอ
ใส่เซรั่ม ได้โอกาสโฆษณานะเซรั่มเซรั่มครับได้โอกาส
เออ เซรั่มเป็นอะไรคะ
อืมช่วงนี้ดวงยังไงบ้างครับ
อ๋อเดี๋ยวเด้อ ขอโทษหมอนั่งแบบนี้เด้อเมื่อวันศุกร์หมอลืมดูดวงเจ้าของรถล้ม รีบรีบไปประชุม
เฮ้ย
เป็นอะไรคะเศร้าหมองจังเลย
ช่วงนี้ดวงชะตาพอดีครับ
อุ้ยมาถูกคนแล้วมามามาไหนขอดูมือหน่อย
บ่โอ้ ย อืม
โอ้
รอจับอยู่วะรอจับอยู่วะจังไหน
ย อุ้ย
หนุ่มขนาด
ดูเส้นลายมือแล้วนี่รู้สึกว่าการงานตกต่ำมากเลย
โอ้
ทำอะไรก็ไม่เจริญเลยนะนี่
บอกโอ้ยสองจุดห้าสิได้บ่เนาะอาจารย์
ใครพูดอะไรโอ้ยเนาะอีกนานล่ะหมอดูนี่อีกนานแต่ที่เห็นเด่นชัดนะลายมือผู้สาวขึ้น
อืม
อัปปติเธอ
ลายมือผู้สาวขึ้น
อืมบอกถึกใจเท่านั้น
ที่ดูดูนี่ภายในสามวันเจ็ดวันได้นี่
บา
แต่มันเสียอย่างหนึ่งนะผู้สาวที่เข้ามานี่ลูกติดเด้ล่ะ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือ
คือเป็นเรื่องคักแท้หมอ
เปลี่ยนมือ
อ้าวยิ่งเปลี่ยนมือยิ่งชัดเด้ล่ะนี่
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ลูกติดคนเดียวมีลูกติดหนึ่งคน
เนี่ ยลูกศิษย์คนเดียวอีกโอ้ย
อืมภายนอกบ้านนี้แต่มีวิธีแก้
มัน มันบ่ดีนะครับอยากได้คือจะสามคือคือคุณจินนะ
รู้ไหมคุณจินได้สามเพราะอะไร
เออ
เขามาหาแม่หมอนี่ละ
โอ้ย
แม่หมอมีวิธีแก้
อืม
สนใจบอ
สนใจครับสนใจ
ง่ายนิดเดียว
อืม
ช่วงนี้ชีวิตตกตามแต่ว่าความรักนี่รุ่งโรจน์
อื
ง่ายนิดเดียวไปจ้างหมอลำเด้อ
ม แน่
เอาให้มวลมวลเด้อจ้างหนังจ้างละครได้หมดแล้วแต่แต่ว่ามันจะแพงหน่อยนะคะถ้าสนุกสนานไม่เกินสามวันผู้สาวมา
คือวายซะ ครับอืม อืม อืม
โอเคไหม
ผู้ใดสิมากวดบ้านพักเนาะไป
เออ ไม่ไม่ดูนานเพราะว่าแม่หมอมีคิวเดี๋ยวแม่หมอเอาน้ำมนต์เก้าวัดผมให้
ผลเลยผลเลยผลพบ
โอ
น้ำมนต์เก้าวัด
้ อุ้ยโอ้ย
ผู้สาวมาผู้สาวมาผู้สาวมาเออผู้สาวรักผู้สาวหลงเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยหมานหมานหมาน
อื ม
โอเคไปเมื่อ
ว้ายเมื่อวันที่
เมื่อ
เอาเอาคือมาเปิด
เดี๋ยวครูตุ๊กติ๊กไอ้ครูนุกนิกจะมานี่นี่ใกล้จะถึงคิวของครูนุกนิกแล้วไปไปเถอะพูดหลายแม่หมอลืมบท
บักคนสวย อืม โอ้ เอ้ย
ไปค่ะไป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 จ้างหมอลำเด้อค่ะ
อนุ อนุโลมให้สิบห้านาทีเด้อ
โอ้ย
ลูก
เนี่ยเรื่องเอาโทรศัพท์ให้เรานี่ที่โทรศัพท์จ้างมาลำได้จัง
ช่วยแม่หมอหิ้วแน่
ทำงานเนี่ย
เฮ้ย
หลังจาก
เอ้
แม่หมอได้แนะนำวิธีการให้เพิ่น
ย
เพิ่นก็ได้ไปจ้างหมอลำซึ่งหมอลำคณะนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง
และเป็นที่ กล่าวขานของ ทั้งภาคอีสาน หมอลำคณะนี้มีชื่อว่า คณะหมีใหญ่
ใหญ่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 
โอ้
ซึ่งนายห่าง คณะหมีใหญ่เป็นหนุ่มรูปหล่อ
เดี๋ยวเด้อ โทรหาหมอลำกันเด้อ โอ้ ตัวหลายๆมันต้องใส่แว่นตา
ผมในห้างหมีใหญ่ครับ เห็นหมีไหมครับ เห็นหมีไหมครับ
ตอบเพิ่นหน่อยลูก
ไม่เคยเห็นหมี
โอ้ยหมอลำอยู่ไสเนาะท่านนี่ เบอร์ใดเนาะ
นี่ ช่วงนี้ทองบาทละเท่าไหร่นะช่วงนี้
สี่หมื่นแปดแล้ว
เกือบห้าหมื่นแล้วเนาะ อืม โทรศัพท์ดังเดี๋ยว อุ้ยจกบ่ได้ค่าแหวน ฮัลโหลในห้างหมีใหญ่รับสายครับ
โอ้ครับ อยากจ้างหมอลำเลยครับ
โอ้มีอะไรให้รับใช้เนาะครับ
โอ้ยจ้างมางานงานเจ้าของนี่ครับแจกเขาหาคุยุยเขาว่าจ้างมางาน
ฮะงานอีหยังก็
แจกเขาหาคุยุย
แจกเขาหาเจ้าของกันบ่
แมนเพราะว่าช่วงนี้ดวงมันบ่ดี
ว้าย กูบ่เคยรับงานแนวนี้จักเทื่อเด้นี่
เฮ้ยรับแหน่จักเทื่อครับ
โอ้ แต่ว่าช่วงนี้คิวคิวหลายอยู่เด้ครับ
โอ้ยขอรัดคิวนะครับขอรัดคิวเนี่ย
มันต้องถึงแน่เด้
โอ้ย เสียวจะขวด
โอ้ยจักลังหนึ่งก็ได้ ซอยจูไว้นำเด้อ
อ่า
หางเครื่องผมมักซอยจู
อ่ามาเนี่ยแจกข่าวหาคุณยุ้ยพระท่าน
แจกหาเอ้ยแจกเข่าหาคุยอยู่นะครับเนาะ
อ่ามาฮอด เนี่ยมาฮอดมาส่งมาถามเลยบ้านคุณยุ้ยตรงไหน
อ๋อเอามือไหนเนาะครับ
อืม
มือใดก็ได้บอก
มือใดก็ได้เอามือนี้ละสั่น
เอา เอามือนี้ละเอามือนี้ละมาเลยตอนแรกเลย
นะ เดี๋ยวสิบอกทีมงานนะครับเนาะ
โอเคครับโอเค
โอ้ท้องก็หลายหลายพี่น้องเลย
เอาอีกบอกครับคง
นี่ก็ยานเฮียนี่ที่จะไป
มันบ่แม่นแหวนต้องมันตกแขนตกหลายปานนั้น
เออ
มีอะไรให้บอกพี่
อ่า คนมันรวยเนาะได้ให้
ถ้าอยากได้พี่ห้ามบอกใคร
นาทีนี้ คงไม่มีเราเอ้ยคงไม่มีใครเกินเราแล้วนะครับ หมีใหญ่บันเทิงศิลป์ ได้มือแล้วใช่เจ้าภาพ เจ้าภาพครับ
ครับ
มาเนี้ยมานั่งเบิ่งนี่โอ้ทีมงานสีมาเราได้บัตร
เจ้าภาพเขาบอกมวลพระโลกครับครับอย่างเดียว
เอา
เอิ้นหมอไปเบิ่งน้ำนี่เด้อ
เอิ้นแม่หมอมามาเบิ่งน้ำได้บ่มีหมู่เจ้าภาพคนเดียวนะ คนบ่มีครอบครัว
ใส่ละศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์แม่หมอ บอกผมจะเอาศาสตร์พี่จะเอาเสื้อบอกเอาเอามาแล้วกัน
เยอะ พูดไปไปนั่งอยู่ไกลๆกองไฟพุ่น
เนี่ยฉันบอกแล้วคนไทยกับคนลาวพูดกันคนละอย่างศาสตร์กับเสือ
อ้าวนะครับ หลังจาก
สิเสื้อไผ่แต่ตาเนี่ย
ถึงวันกำหนดนะครับงาน
ปูทนาพัดทาง
ในงานบุญ แจกข้าวหาผู้บ่าวยุ้ยนะครับ เพิ่นยานเพิ่นตายแล้วบ่มีพี่น้องแจกข้าวให้นะครับเพิ่นเลือกที่แจกข้าวหาเจ้าของนะครับ
แก้เคล็ด เมียเพิ่นบ่มีบ่
คนก็อยู่ผู้เดียวเนาะเฮ็ดจังได
บัดนี้เริ่มแล้วนะครับนอกบัตร
เมียปลาทิ้งโอ้
ดินแดนสามเหลี่ยมมรกต คีรีบรรพตศักยมุนี มากมีพืชเศรษฐกิจ สิ่งสถิตนาลายบรรทมศิลป์ ช่องกันหมาสู่อินโดจีน
ยิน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 
ยนทินกุ้งเดินขบวนพี่น้องครับ
บวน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 
ณที่แห่งนี้คือแหล่งพักจิตณที่แห่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณที่แห่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่านพบกับผลงานการแสดง ของเราศิลปิน หมีใหญ่บันเทิงศิลป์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  วันนี้นะครับเรามีศิลปินในตำนานนะครับที่จะให้ท่าน ได้รับชมกันศิลปินท่านแรกได้แก่ไหมไทย มีใหญ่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  สวดสวดให้ไหมไทยนะครับ
ไปตายเลี้ยงกันจังนา สองเฮาใจกันแน่เด้อ จากเป็นเฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นคนสู้คำลัง แห มุดมุดมุดขึ้นมาแทงกันตลอดไป ขอพลาบุญปันแต่งหาย เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต นอกจากนั้นยังไม่พอยังมีลูกแพรมีใหญ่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  ใส่ละลูกแพร มาแล้วครับไอ้หนุ่มขาวไฟ ไหมไทยมาแจมได้หรือไหมไทย กลับจากแนวรบมาพบบังเชิญน้องนางเดินเข้ากระทู้ว่าหัวใจทหารชายแดนเย็นชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กลับมาเตรียมต้อนรับในความโหดร้าย
ยังไม่พอยังไม่พอนะครับ ที่สุดของ สุดยอดของศิลปินในนาทีนี้นะครับไม่มีใครเกินไปกว่า ไมค์พัชรี และหางเครื่องนะครับ เอาให้ถูกใจเจ้าภาพเลยนะ เอาเต็มที่เลยลูก
บ่ว่าชีวิตสิเป็นยังไงก็ตามแต่ บ่ว่าสิฮ้อนบ่ว่าสิหนาว
เออ
บ่ว่าสิทุกข์บ่ว่าสิจนบ่ว่าสิรวย
เออ
กินเบียร์ซะก่อน
เอา เอากินกิน
One two three four five six
เอาเป็นดีๆเดี๋ยวเสียมีโบนัสให้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เฮียแหลมอีตอนสาวสาวผิวพรรณตากลมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวต่อย้อนไปอายุแก่ร่างไว้กาพอดี พอผมตรงมาแต่งตรงเอียงลาง เขาเรียงลายมาเป็นทองเด ลมหนาวก็พันมายามราตรีเฮียลำโซพี่ก็ออกมาที่ทำลาย ชีวิตเฮียลำนั้นนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนะ ฟังกระโหลกความหลังยังดัง
เฮ้ เป็นไงครับถูกใจไหมครับเจ้าภาพครับ
เอสู้ต้องทำเก็บงำมาลายเว ถ้าพวกเธอต้องประเดิมมาเลย ช่วยกันไว้ ที่ยังจำสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่เด็กละทีก็ตาม
อ้าว น้องใหม่มัชลี ขอบคุณเจ้าภาพหน่อยค่ะ
จัดเลยไหมพัชรี
อ่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพสวยๆค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวยังไม่พอครับยังไม่พอ มันต้องมีลำเรื่องต่อกรด้วยนะครับ วงนี้ใหญ่นี่ไม่ธรรมดานะครับ เอาบัดนี้นะครับเข้าสู่โหมดลำเรื่องต่อกรนะครับ มือนี้มีใหญ่บันเทิงศิลป์นะครับมาได้ลำเรื่องต่อกร เรื่อง มหาโจรเจ็ดร้อยห้าสิบ โหดเหี้ยมก็โจรห้าร้อยนะครับพี่น้อง นะครับ มันต้องเจอโจรเจ็ดร้อยห้าสิบ
มันหลายก็ห้าร้อยป่ะนี่
ในเนื้อเรื่องมีอยู่ว่านะครับ ใช่ล่ะคณะทีมงานมีใหญ่มาทำไม สิพาไปรับคอนเสิร์ตอำเภอเมืองอุบล อ่า นะครับ เดี๋ยวสิพาเดินทางใช่ละโซเฟอร์จ้างมาใหม่นะหมอน่ะนะ จ้างมาแต่เกาหลีนะ มาโซเฟอร์ โอ้ยมามารถบัสเข้านะไปอยู่นะไปอยู่นะ ซื้อจังไดก็เย็นดิสัมภาษณ์แบบรับงานมาใหม่เนี่ย บ่ฮู้คือกันครับ โอ้ยอ่อนซ้อนเด้ผม ฮะเดี๋ยวมานี่มานี่ เดี๋ยว มานี่โซเฟอร์โซเฟอร์มานี่
ผู้เรื่องผู้ยังโซเฟอร์
เดี๋ยว พาได้ห่างเด้อ พาได้ห่างไปรับนักร้องรับหางเคียงเทละคน นะครับ เริ่มจากทางนี้เนาะเพิ่นถ่ายอยู่เฮียนเพิ่นอ้าวไปขับรถไปเฮา ไป ไปไปไป มาหาคนแรกนะครับบ้านไม้พัสลีนะครับเพิ่นอยู่ใกล้สำนักงานนะครับเอาไม้พัสลีพร้อมแล้วบ่ อ่าขึ้นรถอ่า เอาหางเครื่อง
เบรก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 
หางเครื่อง โอ้ย เอาหางเครื่องขึ้นรถหางเครื่อง อ่าไปอีกไปอีก อ่าหางเครื่องคนที่สอง อ่าแต่งพร้อมไป ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ขึ้นนอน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 
หางเครื่องคนที่สามโอ้ยเพื่อนอยู่คนละหม่องนะครับพี่น้องเลย
มาตัดมาตัดเบรก
โอ้ย วงเฮาบ่ทันมีเงินซื้อรถตู้นะครับเนาะต้องขี่รถบัสนำกัน
ตกหลุมตกหลุมกูบอกไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
เอานะครับหางเครื่องคนสุดท้ายแล้วเอาขึ้น
ไฟแดง เบรกนะไฟแดงอ่ะ
อยากนั่งนะโอ้ยรถเบรกดูได้อีหล่ะ
โอ้ย
ไปเข้าไปเรื่อยๆเข้าคุณไปเรื่อยๆ
เข้าโค้ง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 โค้ง โค้งขวาโค้งขวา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  โค้งซ้ายโค้งซ้ายโค้งซ้าย
เอาดีๆเด้อทางมันแห่งเปรียวแห่งมืด
เออ ไปบาทนี่
ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ห้าล้านมันเป็นห้าล้านห้าล้านสองเป็นสิบล้าน
เอา พิธีกรเปิดตัวโจรนะพิธีกรบัน เอาเขาก็ไปเรื่อยๆอีกไกลซ้ำที่หอดอำเภอเดียด
ห้าล้านสามเป็นสิบห้าล้านห้าล้านสี่เป็น
อ้าวผู้ใดล่ะนี่
ล้าน
ผู้ใดละมาลัดทางเฮานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดจอด อันได้ห่างสิลงไปถามก่อน เจ้าเป็นไผ มาส่องพัดลม บ่มีเด้อพัดลม ไผละโท
บ้านน้องขอกีฬาเอฟซีบัตร
บัก บักหัวมันง่วงนะบ่โทเอิ้น ว้ายมัน มันสิรอเจ้าไปเมียนได้นี่เออ เจ้าสิไปไสต่อบัดไปจังได
โซเฟอร์วะ
สิไปน้ำข่อยเจ้าเฮ็ดหยังเป็นแหน่
ได้เบิดทุกอย่าง
เฮ็ดได้เบิดเต้นเป็นบ่ ร้องเป็นบ่เอาจักท่อนดู
หากบ่มีอ้ายคือเจ้า
เฮ้ยรับรับรับไปไปต่อแถว ไปต่อน้ำอีหน่อยๆพุ่น
อุ้ยบ่มาตรฐานรับทันที
ไป ไปต่อเฮาบันได้นักร้องเพิ่มแล้ว แสดงตลกก็ได้ไปไปไปพุ่นละอ้อมไป ขับรถขับรถดีๆนะโซเฟอร์เกาหลี
เบ๊ะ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 มาตั้งแต่แล้ว
โอ้ย ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่มีไผโบกห้องก็ไปเรื่อยๆมันอีกไกล อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ไปนั่งแม่แม่ประทันรถคันนึงหันนี่
อ่า
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเฮาอีกประมาณสี่สิบกิโลก็ฮอดแล้วล่ะเมืองอุบล
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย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 
เลี้ยวขวา
ว้าหวยผู้ใดล่ะบอกผู้ใด จี พีเอส
มันสิเหยียบกองไฟนี่นั่น
จี พี เอส อะไร
รุ่นใหม่รุ่นใหม่เวอร์ชันล่าสุด
เลี้ยวซ้ายอีกวัน
ตรงมา
ตรงมาตรงมาเอาตรงไป
ลูกน้องคอยทั้งสองคนมา
เขาโค้ง
โค้งไหนล่ะขวาหรือซ้าย
โค้งซ้ายโค้งซ้าย
หรือซ้ายซ้ายโอ้ย
เอ อมันก็โค้งไงโพด
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย มันเป็นผู้ใดเลย
หยุดเดี๋ยวนี้
กำคืออยู่
นี่คือการปล้น
โอ้ย มันคือว่าละบัน
เจ้า มาแต่สายกัน
ให้มาแต่น้ำเยินสิไปเมืองอุบล
คอยหูแล้วว่าพวกเจ้าสิไปแสดงกัน เมื่อนี้คอยสิขอปล้นเจ้า
ว้าย มันก็ช่วยแล้วเฮาบันเฮ็ดจังไดละบัน
ในนาม
มันมาแล้วมันมาแล้วปืนก็มีบัน
ในนามของคอยเป็นโจร ห้าร้อย สองเที่ยวพัน
โจรหาร้อยสองเทียพัน
เออ
อ่า
แม่ควบเรา
ซึ่งเดี๋ยวนี่ลูกน้องคอยประจำกายของคอย
เออ
มือนี้
โจรอ้วน
มาน้ำกันทั้งสองคนมือนี้เจ้าอยู่ซื้อแถบมือนี้คอยสิจับพวกเจ้าวัดทุกคนเลยมือนี้
เจ้าเกียร์เขาอยู่บนลูกน้องเจ้าคิดจอยแค่
ลูกน้องคอยมือนี้ เพิ่นเป็นเสื้อจีน เพิ่นเป็นเสื้อจีน
เลี้ยงเขา
เพิ่นเป็นเสื้อจีนมา ลูกน้องมือซ้ายของคอย เสื้อ เสือ สิงสิง ลูกน้องมือขวาข่อย ใต้เทียนเซิง
เป็นพวงมา
บ่ธรรมดาสำหรับวันนี้วันนี้คอยจะขอการปล้นครั้งนี้ คอยจะขอปล้น ปล้นของมีค่าวัตถุสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยมาเอานี่มันจะจะเห็นหยังนี่
เอาให้เบิดหอดลิปสติกหอดเบิดทุกอย่าง
โอ้
ผู้ชาย
ย
ขายเบิด
คือคืออีกครั้งเนาะโจรออกลิปสติก
ตายแล้วบ้าน
ผู้หญิง
จะยังมาเฮา
คอยสิข่มขืนให้เบิด
โอ้ มีแห้งอยู่ผู้เดียวหรือทุ่มอยู่ปะเนี่ย
โจรใจร้าย
คอยโมโหแล้ววันนี้คอยสิปล้นอย่างเดียว เอาแต่ของมีค่า ผู้ชายขายเบิดผู้หญิงเอาไปข่มขืนให้เบิด เอาไปข่มขืนให้เบิดเลยมันจะได้ลูกดอกเอา ผู้ชายเอาไปขายเทียมผู้หญิงเอาไปข่มขืนให้เบิด
หมอครับเปิดผู้หญิงผู้ชาย
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
ข่าวแล้ว
เออแม่นอยู่บ่ล่ะ
อีไหนเราที่โตปากมัน จะให้คุณโจรมาตัดสินใจเอง
เดี๋ยวกระสัน คอยสิส่งลูกน้องคอยประจัดการเอาจะได้แต่เฮ็ดเสื้อเจ้าสู้บ่ สู้ไปจะได้หลายเสื้อเจ้าสู้บ่ เมียนเพนเลย สรุปแล้วพวกเจ้า ลายเลี้ยงมานี่มันมาเลยมันมาทั่วเลยอ่า เดี๋ยวทีละคนเลย ฮอดผู้ดีผู้เดียวบาดนี่เดี๋ยวเลิกก่อน อ่า
คุณโจรบ่มีสัจจะ ตายแล้วนี่มึงบ่มีสัจจะ มึงใช้ว่ามึงว่าสิเอาเบิดทุกคน ไปเป็นกูไปเฮ็ดหยังตาย ตาย
และละครเรื่องนี้ก็จบลง ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บ่มีสัจจะในหมู่โจร
ขอคำคมแน่ เจ้าภาพ สอนคนไม่มีใจสอนไปก็ไร้ค่า สอนหมาสอนไปก็ไร้ผล สอนไปสอนมาเวียนวนเกิดเป็นคนควรมันขยันเอ่ย
ว่า